นี่บาดนี่ ถืกกบครับผม ยกโซ่ ยกโซ่ ไอ้เต้ม <laughs> ตายบ่ ฮะ โอ้โหครับ เบิ่งครับ เบิ่ง ถืกกบครับ ยกกบโซ่ดู ถืกกบครับผม แก้ว โอ้โห อิหยังคือเป็นจั่งซั้นนะ
ดิ้นหลายเด้ กินเลิกเด้
ไปต่อครับ หลังถัดไปบ่มีบ่ไอ้ตั้มเนี่ย เขียดหว่านกบเว้ย แม่เลย <laughs> เหลือแต่งู
เหลือแต่งู
โอ้ ตายระบบเว้ย อยู่หัวมุมบ่แม่นติ หลุดบ่ว่าเสือกคือบ่เห็น ตัวขาดเบิดเลยเว้ย ได้ใส่บ่ นี่แหม เนี่ย เอิด นี่ตัวขาดนะ มันซอยจุลูอยู่นี่เนาะ มื้อคืนนี่ คือว่าถืกซื้อ
โตขาดหลายอยู่เด้ ทั้งหมดก็ได้
บ่ติดเนาะ พุ้น กินบ่ดีคือหม่องแต่แทงน้ำขึ้นไปเนาะ คือพี่ เอ้า คืออยู่เทิงฟ้า ฮะ
เฮ้ย
ข้างหน้าพุ้นไหม